เฮ้ยกูได้เป็นไอ้ฟ้าอีกแล้วอะไรวะ
เฮ้ยเขา
เปิดนั่นไม่ชื่อมันเปิดตรงไหนไม่รู้อ่ะ
เออเห็นไหมกูนึกว่าชื่อมันเปิดไม่ได้
เปิดชื่อไม่ได้
โอ้
จบละ
ฝ่ายกลางสอง
เฮ้ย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 แล้วใครเอาเป็ดดำกูไปอีกแล้วนะ
ผัดแรงผัดกุ้ง
ใครวะใครแย่งสีเป็ดเสียกูไอ้เหี้ย
เชี่ยเอ้ยกูไปเป็นเป็ดเทศกันกูไปเป็นนกไอ้ที่ไหนวะไอ้เหี้ยไก่งวงเออ
แอนมา แบบหนึ่งปรับอันนี้ก่อน
ไอ้ห้อง 12คนเลยเหรอ
อากาศใครเหรอ
นอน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 
เออมันได้นะ
3 4 5 6 7เรามี8คนแล้ว90อีก2คน
ว่า
โอเคโอเค
ไอเอิร์ธ
เพิ่ม เพิ่มหน้าที่กันด้วยนะจ๊ะ
เอ้าทำไมเข้าไม่ได้อะ
เออไอ้นี่โค้ดใหม่โค้ดใหม่
โค้ดเนี้ย
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีคนใน YouTube ด้วยนะครับ ขึ้นตีมใหม่
อืม
ว้าย
เมื่อกี้ตีมเลย
ว้ายราคาไม่ได้แล้ว
ได้จัดการใช่
โดนเสียโดนแบน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรกูเปิดไอ้นี่ไว้
เสีย stream ไม่ได้แล้วคอนเทนต์ไม่เหมาะสมเนี่ย
ติดเหลืองกระช่างไม่ดีเอาคลิปไม่ได้เอาไลค์ มึงจะกามเหรอ
เป็นไงโลโอเคไหมดูลูกตกใจดิโลแค่นี้พอปะ
ขอบุ้มบัมซัมเบ้อะ
ลองดูลองดู
เข้าได้ไหม
เคไอ้ไม่ใช่ไอ้แพทไอ้แพทอยู่ป่ะ
เออไหวเชี่ยกูต้องส่งโค้ดใหม่ให้มันนี่หว่า เป็ดจะไม่เป็นตัวต้องการและกล้าตายฆ่ากันเองได้ว่ากูเอ้ยไม่เอาดีกว่า
เอาเรามึงเข้ามาหรือยังกันเนี่ยเอา
มันเปิดชื่อยังไงวะ
ใครดูดอยเซอร์เว้ย
นานจังวะ
9คนแล้ว9 คนละ
เก้าคนแล้วมีใครอีกไหม
ตามพ่อ
มีอีกไม่เหรอมัน10ไม่เหรออ้าวใครดูดห้อง
จะหลุดอ่ะ
จ้ะ รอบนี้กูฝังใจกูเชื่อใครไม่ได้สักคน
เออต้องปิด
จะ